เช็ครถ รับหน้าฝน ขับขี่ปลอดภัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสายหนึ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เตรียมพร้อมรับมือกับหน้าฝน ถ้าวันที่ฝนตกหนักๆ ก็อาจจะทำให้รถติดมากขึ้น แถมยังมีน้ำท่วมขังบนถนน ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าหากว่ารถของคุณไม่พร้อมใช้งาน และขาดการดูแลเอาใจใส่ค่ะ เราจึงควรตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานในช่วงหน้าฝนกันนะคะ ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน รถของคุณก็ไม่ทำให้คุณต้องลำบาก และช่วยให้คุณอุ่นใจตลอดการเดินทางค่ะ หนึ่ง ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนหรือใบปัดน้ำฝนมีความสำคัญเป็นอย่างมากในช่วงฤดูฝน เพราะใช้สำหรับการปัดเอาสิ่งที่มาขัดขวางทัศนวิสัยออกไป โดยเฉพาะของเหลว อย่างน้ำโคลนหรือน้ำฝน ซึ่งถ้าเกิดว่าวันไหนที่ฝนเกิดตกขึ้นมา แล้วคุณพบว่าที่ปัดน้ำฝนนั้นเกิดปัญหาขึ้น ก็จะทำให้การมองเห็นบนท้องถนนนั้นแย่ลง ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ มาดูกันว่าเรามีวิธีดูแลรักษาที่ปัดน้ำฝนยังไงค่ะ ยางปัดน้ำฝนควรเปลี่ยนทุกหนึ่งปี เมื่อเปิดใช้ที่ปัดน้ำฝนแล้วมีคราบน้ำเป็นเส้นๆ หรือปัดแล้วไม่สะอาด นั่นคือยางเสื่อมสภาพแล้ว ควรเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนใหม่ มีเสียงดังเกิดขึ้นในขณะที่ใช้งานที่ปัดน้ำฝน เป็นสัญญาณที่บอกให้เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนได้แล้ว เนื่องจากยางเสื่อมสภาพเช่นเดียวกัน สอง ยางรถยนต์ บนพื้นถนนเวลาฝนตกหนักมักจะมีน้ำท่วมขัง หรือผิวของถนนลื่นกว่าปกติ จนอาจเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ ยางรถยนต์จึงต้องมีการตรวจอย่างสม่ำเสมอ เพราะดอกยางที่โล้นจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานต่ำลง ส่งผลให้รถเสียหลักได้ง่าย จึงควรเช็คสภาพยางรถยนต์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา โดยสามารถทำได้เบื้องต้นดังนี้ เราควรตรวจสอบความลึกของร่องดอกยางให้แน่ใจก่อนว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ โดยปกติแล้วยางควรมีความลึกของร่องดอกยางไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก มิล ซึ่งสามารถวัดได้โดยใช้เกจวัดความลึกของร่องดอกยาง สอดเข้าไปในแต่ละร่อง หากความลึกของร่องดอกยางต่ำกว่า หนึ่งจุดหก มิล ก็ถึงเวลาที่จะต้องซื้อยางชุดใหม่ค่ะ ควรเติมลมยางให้เหมาะสมกับรถของคุณ ซึ่งสามารถดูค่าแรงดันลมยางที่เหมาะสมได้ที่สติกเกอร์ลมยางข้างประตูฝั่งคนขับ หรือจากคู่มือรถของคุณ โดยผู้ขับขี่ควรตรวจสอบสภาพยางและแรงดันลมยางอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ในช่วงที่ล้อเย็นสู่สภาพปกติแล้ว ก่อนตรวจยางควรจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลา สาม ชั่วโมง สาม ผ้าเบรกและน้ำมันเบรก หมั่นสังเกตขณะเหยียบเบรกว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ เช่น เบรกแล้วผ้าเบรกมีเสียงดังผิดปกติ เบรกไม่อยู่ หรือเบรกแล้วใช้ระยะหยุดรถที่มากกว่าปกติ ซึ่งถ้ามีอาการดังกล่าว ควรเรียกช่าง หรือนำรถเข้าศูนย์บริการรถยนต์ทันทีที่สามารถทำได้ เนื่องจากการปล่อยทิ้งไว้นานจะทำให้เกิดอันตรายต่อการขับขี่บนท้องถนนได้ สี่ สัญญาณไฟต่างๆ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว รวมถึงไฟตัดหมอก ยังมีความจำเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ฝนตกหนัก เพราะการมองเห็นในระยะไกลลดลง จึงต้องเปิดไฟเพื่อเป็นสัญญาณและให้รถคันอื่นมองเห็นรถของคุณ ควรที่จะเช็คสัญญาณไฟทุกดวงของรถให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และหากพบไฟดวงใดที่ชำรุด ก็ควรที่จะทำการเปลี่ยนทันที ห้า สิ่งของจำเป็นในหน้าฝนที่ควรมีติดไว้ในรถ ร่ม เสื้อกันฝน สายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ รวมไปถึงจนอุปกรณ์ซ่อมรถฉุกเฉิน เช่น สายลากรถ หากรถของคุณเกิดเสียกลางทาง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ